สวัสดีค่ะ มื้อนี้ออยสิพาเฮ็ดต้มไก่จ้า เดี๋ยวเฮามาดกขนไก่เลยจ้า เฮาจุ่มน้ำเลยจ้ะ จุ่มน้ำดกขน ขนบัวเพิ่น ขนอ่อน ไก่กำลังเป็นสาว พอดีกินจ้ะ มันบ่หยาบ คันไก่เฒ่าแล้วมันหยาบ มันต้องต้มโดนๆ เนาะจ้ะ ตัวนี้พอดีกินเลย เมนูวันนี้ต้มไก่บ้าน จ้ำแจ่วนะจ้ะ แซ่บๆ ซดฮ้อนๆ น้ำบ่ค่อยฮ้อนนี่ น้ำเริ่มอุ่นลงแล้ว ไก่เฮาบ่มีขนอยู่คอเลยจ้ะนี่ ขนเพิ่นสิบ่มีอยู่คอ ไก่ไซง่อน ไม่มีขน ขนอยู่คอนี่สิบ่มีเลยจ้ะ มีอยู่หัวน้อยเดียว ดกง่ายจ้ะ ขนเพิ่น ขนบ่หลาย แต่ว่าน้ำเฮาติมันบ่ฮ้อน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนต้มเลยจ้า ตัดไปตอนต้มเลย ไก่เฮา ไก่แม่อย่างดี นี่จ้า ไก่ของเฮาก็ดกขนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวออยสิไปลนขนน้อยมันออกเลยจ้ะ ขนบางน้อยๆ มันบ่ทันออกนี่จ้ะ นี่ขน ไปลนให้มันเหลืองนะจ้ะ เฮาจั่งสิมาคั่วมาฟัก ดกขนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปไปลน เอาไปลนไฟจ้ะ เดี๋ยวเฮามาลนกันเลยจ้ะ ลนขา ลอกเอาหนังเลยจ้ะ ลอกหนังออก โอ้ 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 ฮ้อน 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 เดี๋ยวเราสิเอาไปฟักเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไก่ไปฟักเลย ฟักต้มนะจ๊ะ นี่จ้า เฮาได้ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าอ่อน แล้วก็ผักชีจ้ะ เตรียมใส่ต้มไก่ของเฮา เดี๋ยวเฮาไปตั้งน้ำเลยจ้า ไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ข่าจ้ะ ลงเลย ข่าอ้อยก็หั่นเป็นวงกลมนะจ๊ะ หั่นเป็นแว่น ตะไคร้ก็ใส่ ตะไคร้ก็ใส่ ซอยใส่จ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก ฉีกใส่เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าจ้า ยายสิพามาต้มไก่ นี่พี่น้อง ไก่เฮาตัวหนึ่งพี่น้อง ต้มเทื่อเดียวเด้อพี่น้อง พู้น ต้มไก่ เครื่องแกงก็เอาลงแล้ว เครื่องต้มก็เอาลงแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เฮาสิปรุง
ยังแต่ปรุงกับเอาไก่ลง
ปรุง
ปรุงก่อนบ่
เออ
น้ำปลาจ้า น้ำปลาลงบัดนี้ ผงชูรสจักหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เออ สองช้อน สำหรับยายใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อพี่น้อง
น้ำตาลพร้อมแล้วจ้ะบัดนี้ น้ำตาล
น้ำตาล
น้อยหนึ่งจ้ะ
โอ้ ลืมใส่อัน
บ่ใส่บักนาวบ่
ต้มไก่เพิ่นบ่ใส่บักนาว พวกอีเมพาต้มไก่
เติมใส่ ใส่บักเขือส้ม
บักเขือส้ม ใส่บัก
บักขาม บักขามก็บ่ใส่
บักขามมาในทั้งเฮือน ในตู้เย็นเด้อ
ต่อไปบักขามจ้า บักขามน้อยหนึ่งจ้ะ ขามเปียก บ่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวจ้ะ เพราะว่าเฮาใส่บักเขือส้มแล้ว
น้ำเดือดแล้วพี่น้อง เอาไก่ลงเลยจ้า
เอาไก่ลงเลย ไก่เฮา ไก่บ้านมันๆ เลยจ้ะ
ไม่มันได้หรอกพี่น้อง
มันคือเก่า ไก่บ้านมันแซ่บกว่าไก่ซีพี แซ่บกว่าไก่โลตัส เดี๋ยวผักเฮาจั่งสิเอาใส่สุดท้ายเลยจ้ะ ผักโรยหน้า ต้มไก่มันสุกก่อน แม่ปรุงแม่ แม่ว่ามันนัวแล้วบ่ ฮะ
นัวแล้ว
บ่ ตำแจ่วบ่ ตำแจ่ว
ปิดไฟก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นเดือดก่อนจ้า
เดี๋ยวให้ปิดฝาให้เพิ่นเดือดเด้อจ้ะ ให้ไก่สุก เฮาจั่งสิเอาผักชีโรยหน้าเลยจ้ะ จั่ง
ใส่ตอนเอาผักชีลงปิดสุกก่อน อุ้ย มันอยู่ตัวนี้
มันแล้วไก่บ้าน ไก่เฮาสุกแล้วจ้า นี่ กำลังเดือดปุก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  เฮาจะใส่ผักชี เตรียมผักชีไว้แล้ว <coughs> แม่เพิ่นกำลังซิมเบิ่ง แซ่บบ่แม่
นัวละ
นัวแล้วบ่
ปากแม่บ่นัวปานใดแล้ว
เออ เดี๋ยวจั่งจ้ำแจ่วเอาก็ได้
ปากแม่มันเป็นหวัด
ซอยผักชีลงเลย แชทก็มาเด้งดีเลยฮะ
ปิดไฟจ้า สุกแล้ว
ปิดไฟ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ผักชีเฮาบ่ต้องต้ม ไก่เฮาสุกแล้ว เอาลงแล้วก็ปิดเลย นี่ น่ากินบ่จ้ะ หอมห่วยห่วย อู้ แม่จบคลิปแน่ จ้ำ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องยายนำแม่เด้อจ้า ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า
บ๊ายบาย
มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย